สวัสดีสมาชิก Facebook Fanpage Gu Bonsai นะครับ แล้วก็สวัสดีสมาชิก YouTube Channel Gu Bonsai ทุกคนด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ Gu Bonsai Workshop นะครับ วันนี้มาแปลกๆนะครับ พอดีว่าจะเปลี่ยนกระถางต้นโมกน้ำกลุ่มกอต้นนี้นะครับ พอดีมันเป็นต้นใหญ่ก็เลยยกไปตรงที่เดิมที่เคยทำไม่ได้นะครับ ก็เลยมาถ่ายตรงนี้นะฮะ ก็สำหรับโมกน้ำต้นนี้นะครับ เคยเอาไปประกวดแล้วครั้งหนึ่ง แต่ก็ยังไม่ติดรางวัลนะครับ วันนี้ก็เริ่มมียอดใหม่แทงออกมาแล้วนะครับ ระยะนี้จริงๆแล้วก้ำกึ่งนะครับ จะเปลี่ยนกระถางก็ได้ หรือจะยังไม่เปลี่ยนก็ได้ แต่ผมมองว่าเขาอยู่ในกระถางนี้มานานมากแล้วนะครับ แล้วก็รู้สึกว่ารากจะเต็มกระถางแล้วนะครับ ก็เลยต้องเปลี่ยนนะครับ ใบที่ร่วงนี้ร่วงเองตามธรรมชาตินะครับ ผมไม่ได้ริดใบนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะเปลี่ยนกระถางใหม่ เปลี่ยนดินใหม่นะครับ เพราะว่าถ้าไม่เปลี่ยนเนี่ย ก็ต้องรอไปอีกประมาณ 6 เดือนนะครับ ซึ่งอาจจะทำให้ไม้โทรมได้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้จะเปลี่ยนกระถางนะครับ มีสมาชิกท่านหนึ่งนะครับ ถามว่าอยากจะเห็นต้นโมกน้ำกลุ่มกอนะครับ ก็เนี่ยฮะ วันนี้ทำให้ดูนะครับ วันนี้จะเปลี่ยนกระถางเฉยๆ จะลดขนาดกระถางลงด้วยนะครับ แล้วก็จะใช้หินภูเขาไฟล้วนเหมือนเดิมนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูกันเลยครับ โอเคครับ ก็จะเริ่มจากการเขี่ยดินออกจากรากนะครับ แบบนี้นะครับ ค่อยๆเขี่ยออกให้ดินออกให้หมดก่อนนะครับ แล้วผมจะทำการฉีดน้ำล้างรากออกนะครับ นะฮะ ก็จะเขี่ยโดยรอบนะครับ โอเค เดี๋ยวมาลุยกันเลยครับ นี่นะครับ ก็เป็นการล้างดินออกจากรากนะครับ ระยะที่1นะฮะ ก็จะเห็นว่ารากฝอยค่อนข้างเยอะนะครับ ต้นนี้ก็หายห่วงได้เลยเรื่องของ รากน้อยนะครับ แล้วก็ทำให้ไม้ตายเนี่ยหายห่วงได้เลยเพราะว่า รากฝอยค่อนข้างเยอะ ทีนี้เดี๋ยวระยะที่2นะครับ ผมเห็น มีดินอยู่ด้านในตรงส่วนโคนนะครับ อันนี้อยากจะเคลียร์ออกให้หมดนะครับ เพื่อลดปัญหา เรื่องของรากฝอยน้อย แล้วก็ เรื่องของพวก วัชพืชด้วยนะครับอาจจะใช้วัสดุปลูกที่ไม่มีวัชพืชพวกหินภูเขาไฟล้วนนะครับ นะฮะเดี๋ยวให้ดูโดยรอบนะครับ ก็ผมจะตัดรากออกด้วยนะครับ ซึ่ง ไม้กำลังแทงยอดเนี่ยค่อนข้างอันตรายนะครับ ผมไม่แนะนำสำหรับท่านที่ มีไม้ที่กำลังแทงยอดใหม่แล้วตัดรากนะครับ แต่ว่า ของผมเนี่ย เนื่องจากว่ารากฝอยมันค่อนข้างเยอะเนี่ย ก็ สามารถตัดได้ในระดับหนึ่งนะครับ ในระดับหนึ่งก็คือไม่ใช่แบบว่าเล็มออกจนเหลือแค่ประมาณ 40% อะไรเงี้ยครับ ก็จะเหลือไว้สัก 60-70% นะครับ ก็อาจจะมีบ้างที่ ยอดใหม่เสียหายอาจจะมีบ้างนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่มีเลยนะครับ อาจจะมีบ้าง เพราะฉะนั้นก็ เพื่อลดความเสี่ยงในเรื่องของ ดินหมดอายุนะครับ ในระยะยาวผมก็จำเป็นจะต้องตัดรากนะครับ โอเค เดี๋ยวจะทำต่อนะครับ โอเคครับ ก็ตอนนี้เตรียมกระถางเรียบร้อยแล้วนะครับ เตรียมลวด เอาไว้ รัดรากครับ ให้ยึดกับกระถางด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ ผมล้างดินออกแล้วนะฮะ ก็ตัดรากออกไปส่วนหนึ่งนะครับ มีตัดรากใหญ่ออกไปด้วยนะครับ มัน เหมือนกับไปคนละทิศละทางนะ ก็เลยตัดออก โอเค เดี๋ยวจะทำการปลูกนะครับ ก็น่าจะเสร็จแล้วนะฮะ แล้วก็ค่อยมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งว่า มันจะทิ้งกิ่งไหมนะครับ หรือยอดที่แทงออกมาใหม่เนี่ย จะยังคงอยู่ไหมนะครับ ถามว่าตายไหมคงไม่ตายแต่ว่า แค่กังวลว่าตัวยอดใหม่เขาเนี่ย จะร่วงหรือเปล่า แค่นั้นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวมาลุยกันเลยฮะ โอเคครับ ก็ตอนนี้ทำการ วางไม้กับกระถางเรียบร้อยแล้วนะครับ กระถางจะ ตื้นกว่าเดิมนะครับ ผมต้องการให้ กระถางมีความตื้นกว่าเดิม เพราะว่าไม่อยากให้รากเขาลงไปลึกนะครับ ถ้ารากเขาลงไปลึกเนี่ย เขาจะ ไม่แตกรากฝอยนะครับ จะแตกแต่รากใหญ่ๆนะครับ เพราะฉะนั้นก็ วางประมาณนี้นะฮะ ล็อกลวดแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวจะเทดินลงไปนะครับ โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะฮะ สวยงามนะครับ เรียบร้อย โอเคครับ ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ถ้า ขั้นตอนไหนผมทำผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามกันด้วยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ ถ้าผมลงคลิปใหม่ๆท่านจะได้เห็นก่อนใครนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ Gu Bonsai Workshop นะครับ ก็ขอลากันไปกับ ต้น โมกน้ำทรงกลุ่มกอนะครับ ต้นนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ